ประเด็นต่อมานะครับก็คือประเด็นที่5ท่องไว้ให้ติดใจเลยครับ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สร้างมูลค่าเพิ่ม เราต้องรู้จักลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย นะครับเพื่อที่จะ ทำให้เรานั้นเกิดรายได้มากขึ้นนะครับ รู้จัก เพิ่มผลผลิตไม่ใช่ว่าอยากให้ต้นไม้โตแต่เป็นไงครับไม่รู้จักใส่ปุ๋ยเลยเพิ่มผลผลิตได้ไหมครับไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ใส่ใจเรื่องพวกนี้ เรา จะจำหน่ายเป็นพันธุ์ข้าว เราไม่เก็บ ข้าวที่ ปนเลย นะครับเม็ดเล็กเม็ดน้อยเศษหญ้า ก็ทำให้ราคาข้าวของเราตกไม่เรียนรู้วิธีควบคุมวัชพืชเลย ก็ ทำให้เราสร้างมูลค่าเพิ่มไม่ได้ นะครับก็ฝากเรื่องของพวกนี้นะครับก็คือประเด็นที่5ส่วนประเด็นที่6นะครับ เราจะต้อง ลงมือ ทำเอง จนเกิดความเชี่ยวชาญ ในทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่ต้นน้ำ ปลายน้ำ ขออภัยครับต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ หมายความว่าเรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้าย เหตุผลเพราะอะไรครับ วันหนึ่งครับ เราจะรู้ว่าการทำเกษตรนั้น เราจะเก่งคนเดียวไม่ได้ เราจะต้อง ถ่ายทอดแล้วก็ แบ่งปันส่งต่อไปให้กับคน รุ่นหลังเขาทำต่อจากเราได้ จึงจะเกิดหลักการผ่อนแรง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เชี่ยวชาญเรื่องของพวกนี้เราก็แบ่งปันแล้วก็ส่งต่อไม่ได้ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับในส่วนของ ประเด็นที่6ต่อมาครับ เป็นประเด็นที่7ครับ นี่ครับ เราวันนี้ได้ทำ ชีตขึ้นมาให้ชีตหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงผม ตัดขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ดูนะครับเพื่อ จะได้เห็นข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไง ฟังผมอธิบายตามไปอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามองจาก ตัวกล้องมาหาที่นี่ก็จะไม่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เราก็จะบอกว่า สำคัญเลยนะครับวิธีการลำดับความสำคัญเร่งด่วน ในกรณีที่ เรามีตัวเลือกขึ้นมาให้เราเลือก 2-3 อย่างด้วยกันเนี่ยเราจะลำดับสำคัญเร่งด่วนอย่างไร ในการลงทุนนะครับในขณะที่ทุนเรามีแค่นิดเดียวนะครับ ผมก็บอกว่าหัวข้อเลยนะครับมีทั้งหมด5หัวข้อให้ประเมินเลยหัวข้อละ10คะแนนตัวไหนได้คะแนนมากก็ให้ไปนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมจะบอกว่าผมจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ นะครับพอจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ปุ๊บผมมีเรื่องให้คิดที่จะต้องลำดับสำคัญเร่งด่วนอยู่3เรื่อง ในตอนที่เราเริ่มต้นนะครับ เรื่องที่1ผมบอกว่าเอ๊ะ เราจะเลี้ยงปลาไหม ก่อนดีไหมนะครับ2เราจะสร้างบ้านพักอาศัย ก่อนดีไหม 3เราจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานก็คือมีทางเข้าไฟฟ้าแล้วก็ประปา ก่อนดีไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็มาตั้งอยู่ทั้งหมดมีอยู่5หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่1นะครับ เป้าหมาย สิ่งที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยทำไปให้เป้าหมายของเราน่ะบรรลุไหมบรรลุอะไรครับบรรลุการเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยบรรลุได้ไหม และบรรลุได้ระดับไหน1ถึง10คะแนนของ1ถึง10เนี่ย หัวข้อที่2นะครับ ก็คือใช้เงินน้อยไหมคือลงทุนน้อยไหม นะครับอันตัวไหนลงทุนมากกว่ากันตัวไหนลงทุนน้อยกว่ากันในเราก็ไล่ระดับไป ข้อที่3ก็คือ ทำง่ายไหมทำง่ายก็หมายความว่าทำด้วยตนเอง ได้ไหมไม่พึ่งพาคนอื่นไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอก ใช้ปัจจัยภายในคือตัวเราเราจะได้ลดต้นทุนได้ นะครับไม่ใช่มีอะไรก็ไปจ้างเขาก็ไม่เหลือครับเพราะฉะนั้นบางอย่างถ้าอะไรที่เราเลือกได้ วางแผนและได้จากที่เราทำเองได้ก็จะเป็นการลดต้นทุนที่ดีมากๆนะครับ ตัวต่อมาครับก็คือ ความคุ้มทุนข้อที่4ความคุ้มทุน เมื่อเราลงทุนไปแล้วมันจะกลับคืนมาได้เร็วไหม หรือว่าลงไปแล้วหายไปเลยมันโยนหินลงน้ำเลยหรือเปล่า อันนี้เราต้องนำมาพิจารณาในหัวข้อที่4หัวข้อที่5ครับ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ไหม อันนี้คือให้เรา นึกถึงประโยชน์ต่อส่วนรวมก็หมายความว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยไม่ใช่ประโยชน์ต่อเราเพียงคนเดียวลูกเราได้ประโยชน์ไหมภรรยาได้ประโยชน์ไหมหรือสังคม ชุมชนของเราได้ประโยชน์ด้วยไหม ได้ในระดับไหนนะครับเราก็มาประเมิน ผลปรากฏว่าผมก็ประเมินนะครับ รวบรวมแล้วการเลี้ยงปลา ผมก็ได้ที่33คะแนน นะครับ แล้วก็ บ้านพักอาศัยได้ที่29คะแนน ทางเข้าออก นะครับไฟฟ้าประปา คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทำโครงสร้างพื้นฐานได้39คะแนนสรุปแล้วเป็นลำดับที่1เพราะฉะนั้นเวลาเราลำดับความสำคัญเร่งด่วนเราก็จะเลือกตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมลองมาให้เหตุผลดูง่ายๆซะก่อนนะครับวิธีการให้คะแนน อย่างเช่นข้อที่1บอกว่า มันบรรลุเป้าหมายไหมเลี้ยงปลาบรรลุเป้าหมายไหมผมให้8ถามว่าบรรลุเป้าหมายเป็นศูนย์เรียนรู้ได้ไหมได้ครับ ก็คือให้8ต่อมาครับการทำบ้านเป็นที่พักอาศัย ทำไมถึงให้คะแนน7ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ บรรลุเป้าหมายก็จริงแต่ว่า ต้นทุนสูงมากครับ แล้วถ้าทำบ้านก่อนปุ๊บเลี้ยงปลาก็ไม่ได้ครับได้แต่บ้านเริ่มได้แต่เสา <laughs> ได้แต่เสากับหลังคาบ้าน นะใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็ให้แค่7คะแนนเห็นไหมครับแต่โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยผมให้เต็ม10เลยเพราะอะไรครับเพราะถ้าทำโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยถ้ามีทางเข้าที่ดี มีถนนหนทางมีไฟฟ้ามีประปาก็สร้างได้ทั้งบ้านเลี้ยงได้ทั้งปลาเพราะฉะนั้นก็เลยให้เต็ม10ก็ให้เราประเมินลักษณะแบบนี้ครับจนครบทั้งหมด5หัวข้อแล้วก็ รวมคะแนนแล้วก็มาจัดอันดับปรากฏว่า โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยได้อันดับที่1เราก็เลือกมาก่อน ก็เท่านั้นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับความรู้เกร็ด เล็กๆน้อยๆเป็นความรู้เชิงเทคนิคนะครับก็ให้เรา ลองนำไป วิเคราะห์คิด นะครับแล้วก็เป็นแนวทางดูนะครับ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่าน จะได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามเราหากมีคำถามหรือมีไอเดียเจ๋งๆนะครับ อยากจะแนะนำทางเราก็ให้คอมเมนต์มาเล่นมาคุยกับเราได้นะครับเราจะตอบ ท่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ